มาดูดวงรายวันของวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม สองห้าหกห้า นะครับ ตรงกับวันแรมสี่ค่ำเดือนอ้ายปีขานนะครับ วันนี้สีที่เด่นทางด้านโชคลาภนะครับ ก็คือสีเขียว สีที่เด่นทางด้านการอุปถัมภ์นะครับ ก็คือสีฟ้า ดวงของคนที่เกิดทั้งเจ็ดวันจะเป็นอย่างไรนะครับ วันไหนจะเฮง วันไหนจะปัง เอ้า ติดตามชมในคลิปนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคนที่ชมทาง TikTok ช่วยกดหัวใจนะฮะ แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆนะฮะ คอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆดีๆจากครูบาอาจารย์นะครับ ใครที่ชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะ ช่วยกดติดตามโปรไฟล์ให้กับอาจารย์ในทุกๆแพลตฟอร์มเอาไว้ด้วยนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับ มีค่าเปิดดวงนะ ค่าครูอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สนใจคนที่ชมทาง TikTok กดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของอาจารย์เข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลย ส่วนคนที่ชมทางแพลตฟอร์มอื่นๆ คุณสามารถติดต่อโอนเงินจองคิวไว้ที่ inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ ยกเว้น YouTube ซึ่งจะมีลิงก์อยู่ตรงคำอธิบายนะครับ สามารถกดที่ลิงก์นั้นเข้าไปโอนเงินจองคิวกันเอาไว้ได้เลยนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะครับนะ ให้ครูบาอาจารย์ท่านเปิดโชคเปิดชะตาให้เรานะครับผม มาท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้ได้ไพ่ หนึ่งเหรียญนะ กิจการในวันนี้มักจะได้รับโครงการใหญ่ๆนะครับ โครงการดีๆ หรืองานใหม่ๆ งานใหญ่ๆเข้ามานะครับ ต้องใช้ความรับผิดชอบสูงนะครับ มีผลลัพธ์ที่ดีงามมากๆไปตั้งใจนิดนึงกันละกันนะครับ การเงินนะครับ วันนี้คุณมีโอกาสได้ลาภก้อนโตไพ่หนึ่งเหรียญหมายถึงโชคลาภหรือเงินทองที่กำลังจะเข้ามานะครับสุขภาพนะครับ วันนี้แข็งแรงนะครับ ดูแลร่างกายบำรุงร่างกายกันด้วยนะครับ คนโสดนะวันนี้ คุณจะได้เจอสายเปย์นะครับนะมีคนรักมีคนเมตตา มีคนห่วงใยนะครับ คนที่มีคู่นะถือว่าวันนี้จะมีโชคจากคู่หรือคนรักของคุณนะครับ คนวันอาทิตย์ได้ไพ่หนึ่งเหรียญนะครับ ไปทำบุญกับศาลหลักเมืองนะถวายค่าน้ำค่าไฟวัด ถวายสังฆทานอันมีหลอดไฟไฟฉายนะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางถวายเนตร ถ้าจะขอพรขอโชคลาภ ให้ขอกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ วันนี้ ท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ The Lover นะฮะ กิจการวันนี้มีคนอุปถัมภ์มีคนสนับสนุน ถ้าท่านที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องศิลปะนะครับ หรืองานบริการถือว่าวันนี้โดดเด่น แล้วก็งานจะไปได้ดีมากๆนะครับ การเงินนะ ถือว่าวันนี้จะมีผู้ใหญ่นะครับ อุปถัมภ์เรื่องของการเงิน คนที่กำลังตกยากลำบากก็จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ สุขภาพนะครับ วันนี้ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับ ใจเย็นๆทุกอย่างดีขึ้นแน่นอน คนโสดจะได้พบคนที่จริงจังกับจริงใจนะครับนะ เพราะว่าวันนี้ดวงความรักของคุณมานะ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้ความรักหลังจากเคลียร์อะไรไม่ลงตัวมาหลายวัน วันนี้จะดีขึ้นแน่นอนนะครับ คนวันจันทร์ได้ไพ่ The Lover นะครับ วันนี้ให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการถวายน้ำฉันน้ำใช้นะครับ ถวายสังฆทานอันมีน้ำปานะน้ำผลไม้นะฮะ โอวัลตินกาแฟอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางห้ามญาตินะครับจะขอพรขอโชคลาภให้ไปขอกับพระนารายณ์นะครับพระแม่ลักษมีครับผมเสริมดวงได้ดีครับท่านที่เกิดในวัน อังคารครับ ว้าวนะฮะ ท่านที่เกิดในวันอังคารได้ไพ่ Strength นะกิจการวันนี้ถือว่า ต้องสู้นะครับดิ้นหน่อยนะฮะใช้ เชาวน์ปัญญาของตัวเองนะฮะทุกอย่างดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ การเงินนะฮะโชคลาภมักจะได้มาจาก สิ่งที่คุณทำอยู่แล้วนะครับนะต้องออกแรงหน่อยเนาะสุขภาพนะวันนี้ถือว่าแข็งแรงคนที่เจ็บป่วยก็จะดีขึ้นมากๆเลยนะครับ คนโสดครับวันนี้ความรักของคุณจริงจังจริงใจนะครับแต่บางครั้งบางทีตัวคุณเองก็มักจะมีข้อสงสัยเพราะว่าอะไรรู้ไหม นะฮะคุณยังทิ้งความเจ็บปวดอดีตเดิมๆไม่ได้นะครับ คนที่มีคู่ครับวันนี้ความรักของคุณมีการแก้ไขความสัมพันธ์ได้ดีนะครับคนที่ทะเลาะกันก็จะกลับมาคืนดีกันคนวันอังคารครับได้ไพ่สเตรงนะวันนี้ให้ทำบุญบริจาคโลหิตนะครับทำบุญสภากาชาดไทยโรงพยาบาลสงฆ์ถวายสังฆทานอันมีมีดโกนนะฮะนิที่ตัดเล็บนะ พวกของมีคมทั้งหลายเข็มด้ายอะไรเงี้ยนะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดนะครับก็คือพระปางไสยญาตินะถ้าจะขอพรขอโชคลาภขอกับพระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมานั่นเองครับ ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันและก็กลางคืนนะฮะ โอ้โห ได้ไพ่ The Lover อีกเหมือนกันนะครับกิจการในช่วงนี้นะถือว่าดีนะฮะ จะทำงานอะไรจะทำอะไรจะเป็นเงินเป็นทองนะครับ การเงินวันนี้คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของเงินเงินทองทองมีโชคมีลาภเสี่ยงโชคได้เลยนะครับวันนี้เนาะ สุขภาพครับวันนี้ถือว่าแข็งแรงครับนะบำรุงสุขภาพกันด้วยเนาะคนโสดนะครับวันนี้คุณจะเจอคนที่จริงใจนะครับไม่ต้องระแวงรักได้เลยนะครับ คนโสดนะครับวันนี้คุณจะเจอคนที่จริงใจนะครับและที่สำคัญมีบุญสัมพันธ์กับคุณด้วย คนที่มีคู่นะครับวันนี้ถือว่า ความรักของคุณลงตัวนะครับจะมีอะไรขัดแย้งกันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับคนวันพุธได้ไพ่ The Lover นะครับ ให้ทำบุญเสริมดวงโดยการถวายน้ำฉันน้ำใช้ผักผลไม้อาหารเส้นๆ ถ้าเป็นพุธกลางคืนก็เติมพวกขนมจีนไปด้วยกันแล้วกันนะครับถวายสังฆทานอันมีร่มรองเท้าสมุดปากกาดินสอนะครับ ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพุธกลางวันไหว้พระปางอุ้มบาทนะครับ ถ้าจะขอโชคขอลาภให้ขอกับพระพิฆเนศและพระลักษมีนะครับพุธกลางคืนไหว้พระปางป่าเรไรถ้าจะขอพรขอโชคลาภให้ขอพระนารายณ์กับพระลักษมีครับ ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีนะฮะ อ่าโอ้โหดูสินะครับ ได้ไพ่ใบนี้นะครับ Queen of Wands นะกิจการในวันนี้ถือว่าคุณต้องเป็นฝ่ายบริการลูกค้านะฮะเห็นอกเห็นใจลูกค้านะกิจการของคุณจะไปได้รุ่งเรืองนะครับ การเงินครับวันนี้ถือว่าจะได้โชคลาภจาก ผู้ใหญ่นะครับสุขภาพวันนี้แข็งแรงนะครับไม่มีอะไรเลยนะคนที่ป่วยอยู่ก็จะดีขึ้นมากๆคนโสดครับวันนี้ความรักของคุณจะมีคนมาเป็นแม่สื่อแม่ชักนะครับให้คุณได้รู้จักกับคนที่เขารักคุณคนที่มีคู่นะฮะวันนี้ความรักของคุณนะแฮปปี้สมหวังในทุกๆเรื่องนะครับ คนวันพฤหัสนะครับได้ไพ่ Queen of Wands ราชินีไม้เท้า ให้ทำบุญเสริมดวงนะครับด้วยการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิถวายสังฆทานอันมีหนังสือธรรมะนะฮะหนังสือสวดมนต์ไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางสมาธินะฮะถ้าจะขอพรขอโชคลาภให้ไปขอที่แม่ลักษมีหรือพระแม่สุรัสวดีครับ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ขอรับมาแล้วนะฮะ โอ้โห จับสดๆกันเลยได้ไพ่สิบดาบกิจการนั้นระวังความขัดแย้งระวังคนจะมายุแย่ให้แตกกันนะครับนั้นต้องควบคุมดูแลในเรื่องของการเงินการทองให้ดีนะครับอ่ามาดูการเงินเขาบอกว่าช่วงนี้ถ้าลงทุนร่วมหุ้นกับใครแล้วนะครับหรือยังไม่ลงทุนก็ระวังกันหน่อยนะครับการเซ็นสัญญาไม่ดีแน่นอนวันนี้นะครับสุขภาพนะให้ระวังเรื่องการปวดหลังปวดเอวทานน้ำน้อยนะครับแล้วก็ความเครียด คนโสดครับวันนี้ความรักนะให้ระวังคนมีเจ้าของจะเข้ามานะนะครับ คนที่มีคู่นะวันนี้ ให้ค่อยๆคุยกันนะครับอย่าใช้อารมณ์นะทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนขอให้คุณนิ่งพอคนวันศุกร์นะครับได้ไพ่สิบดาบวันนี้ให้ทำบุญนะฮะไอชีวิตโคกระบือทำบุญโรงพยาบาลนะครับปล่อยนกปล่อยปลาถวายสังฆทานอันมีสังฆทานยานะครับทำความสะอาดหิ้งพระนะจัดดอกไม้ธูปเทียนถวายพระไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางรำพึงจะขอพรขอโชคลาภนะครับวันนี้ให้เน้นในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์จะดีที่สุดครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับมาดูกัน กิจการในวันนี้ได้ไพ่ Queen of Pentacles นะฮะราชินีเหรียญกิจการนะฮะถือว่าจะประสบความสำเร็จนะคุณเหนื่อยมานานแล้วนะฮะนี่ทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นเริ่มงานก็ปังเลยนะครับเนาะ การเงินนะฮะวันนี้จะได้โชคลาภจากเจ้านายนะครับที่มีอายุมากกว่านะฮะสุขภาพนะดูเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะเราเป็นคนที่แบกรับอะไรไปเยอะเนาะอ่าบำรุงกันด้วยเนาะในเรื่องสุขภาพคนโสดนะครับวันนี้นะความรักของคุณยังไม่มีใครเข้ามานะครับใจเย็นๆนะฮะ คนที่มีคู่คนเป็นคนมีอีโก้สูงนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มีอะไรกันก็หลีกเลี่ยงการทะเลาะหลีกเลี่ยงการมีปัญหากันจะดีที่สุดนะครับ คนวันเสาร์ได้ไพ่ Queen of Pentacles หรือราชินีเหรียญ ให้ทำบุญเสริมดวงด้วยการ ไปทำบุญวัดใกล้ๆน้ำนะครับถวายสังฆทานยานะฮะไหว้พระประจำวันเกิดก็คือพระปางนาคปรกนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภจากพระแม่ลักษมีหรือว่าแม่ย่าศรีปทุมมานั่นเองครับ